อบริการอะแล้วคิดดูว่ามัน ไม่อยากจะคิดเลยว่าแบบเขารับมาแล้วกี่
กฎมันคืออะไร กฎของคนไม่มีสิทธิ์อ่ะ ใครรู้สึกก่อนอ่ะ เจ็บก่อนเสมอทอย
เหมือนพี่พยายามยัดแบบยัดพี่เข้าไปในชีวิตเขาอะ
อืมเหมือนทอยพยายามอ่ะ เหมือนพยายามเป็นคนที่ใช่ไอ้เหี้ยแต่ทอยอย่าลืมไป คนที่ใช่เขาไม่ต้องพยายามแล้วทอยผมบอกไว้ก่อน
มันเป็นเรื่องอดีตที่แบบ เรารับได้ไหมเรารับได้นะ ถ้าไม่เล่าอ่ะ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจพี่มัน
ใครมาวะ
นั่นแหละพี่เรื่องบางเรื่องเรา ไม่ควรรู้อะ
เรื่องบางเรื่องเก็บไว้ในใจก็พอ ถ้าอยากให้สบายใจอ่ะถ้าคิดรอบคอบแล้วคิดเยอะกว่าเนี้ยพี่ว่า ไม่เล่ามันเป็นผลดีมากกว่า มันพูดที่แบบ คนที่คุยกับเราคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเราแม่งผ่านผู้ชายมาเยอะแล้วไม่ได้ผ่านผู้ชายมาแบบ ธรรมดาคือผ่านผู้ชายที่เขาซื้อบริการอะเข้าใจปะ
เข้าใจพี่ถ้ามันมันเป็น feel แบบคนละอย่างกับผ่าน ที่เป็นแฟนมา
ผ่านผู้ชายแบบเป็นแฟนเก่า
ใช่
อย่างเงี้ยมันคนละ feel กันอะแต่นี่คือบริการอะแล้วคิดดูว่ามัน ไม่อยากจะคิดเลยว่าแบบเขารับมาแล้วกี่
ทอยโอเคไหมเนี่ยถ้าเกิดไม่โอเคก็ ไม่ต้องก็ได้ไหมเดี๋ยวมัน ไอ้ฟื้นเดี๋ยวมันเก็บไปคิดด้วยมันจะนี่ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าคิดดี้ก็เหมือนที่นอยพูดมาแหละก็คือ เมื่อวานนะเว้ยเฮีย กูรู้อะว่ายังไงเพื่อนกูเนี่ยต้อง มันร้องไห้อยู่แล้วเว้ยแต่มันเป็นผู้ชายเว้ยคิดดี้ เราเข้าใจหัวเดียวกันเว้ยคือถึงมึงจะ เจ็บปวดแค่ไหนอะคือมึงห้ามร้องไห้ออกมาให้คนอื่นเห็นอะ ใช่ไหม
ใช่พี่
กูว่านะคนที่ยืนฟังอะ มันเจ็บที่สุดแล้วเว้ยตรงนั้นอะ ยิ่งเป็นคนคุยด้วยที่แบบ มั่นใจว่าเอ้ยเนี่ยคนเนี้ย คุณทอยเคยบอกพี่นะเว้ย เป็นความลับจัดเลย บอกพี่อย่างหนึ่งอะสำคัญมากเกี่ยวกับ อนาคตคุณทอยหลายๆอย่าง เรื่องที่ผ่านมา พี่ก็เออโอเค ก็สู้ๆแล้วกันกูก็พูดได้แค่นั้นแหละ แต่เมื่อวานเนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วมันมีอยู่คำนึงอ่ะมันมีอยู่คำนึงที่
พี่
มัน move on ออกไม่ได้ แบบจริงๆเลยที่ทำให้คิดเยอะจนถึงทุกวันเนี้ย จนถึงวันเนี้ย
เขาพูดว่าอะไรอะพี่
เขาบอกว่า เขาเคยทำแบบเนี้ยแต่เขาเคยทำสุดกว่านี้อีก เคยทำสุดกว่าไอ้พวกที่ทำกันอยู่ข้างในนั้นอีกอะเองคิดว่าไงวะมันน่าภูมิใจเหรอวะ
อันนี้คือเขาบอกพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเขาพูดให้พี่ได้ยิน ลุงมันถามลุงยูโรอะ แล้วพี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเขาบอกไงนั้นอีก ไอ้พวกข้างในที่อยู่ในผับอะมันซื้อบริการกันอยู่อะเขาบอกว่าเขาทำสุดกว่านั้นอีก ถ้าสุดกว่านั้นแล้วมันจะเป็นยังไงวะ ถ้าที่ดูเมื่อวานนี้มันก็สุดแล้วนะแต่ถ้าสุดกว่านั้นมันจะเป็นยังไงอะ แล้วมันเป็นเรื่องภูมิใจไหมเนี่ยมันต้อง คือพี่ต้องภูมิใจด้วยไหมว่าแบบ หรือว่าพี่ต้องดีใจหรือว่าไงวะ
น่าเป็น
แม่เล้าหรือว่าอะไรวะ
แม่เล้าใช่พี่
เออนั่นแหละเขาไปคุยกับเจ้าเอ้ยแม่เล้า แม่เล้าอะเดินมานี่ไงตอนแรกกับพี่เมื่อวานนี้ก็คือสนุกสนุกไงก็คือ มันมีคนทำอะไรกันอยู่หลังร้านแล้วพี่กับพวกไอ้ลุงลุงอะไปเปิดประตูแง้มดู เขาก็เลยไปคุยกับแม่เล้าว่า เนี่ย ขอเบอร์ติดต่อหน่อย ตอนแรกพี่นึกว่าเขาจะแบบว่า ติดต่อจะ แบบว่าเป็น แม่เออเป็นคนแบบว่าไปหาลูกหาอะไรวะหา หาสาวมาให้เพิ่มอะอะไรประมาณนั้นอะ นึกว่าแบบเออติดต่ออะไรอย่างนั้นแต่พอเมื่อวานนี้ได้ฟังแล้วแบบ เหมือนเขาจะไปเป็นเอง เอ๊ะต้องรู้สึกไงวะ
เขา
เมื่อวานพี่ไม่รู้ว่าคิตตี้ได้ไปวอร์โซนหรือเปล่าพี่ซ้อมทีมอยู่ใช่ปะ ลุงก็ส่งข้อความมาเออ
ครับพี่
ตอนแรกพี่ก็ตอนแรกพี่เห็นถ่ายรูปในทวิตไงนึกว่าแบบ อ๋อไอ้เหี้ยก็ พี่ก็ว่าเอ้ยปล่อยให้เพื่อนกูแบบไป มีความสุขสักวันว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเครียดมาหลายวันละ พี่ก็นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรไว้ตอนแรกเห็นถ่ายรูปด้วยกันอยู่แต่พอลุงบอกว่าเอ้ย MG ทอยมีเรื่องนะเว้ย แบบ พูดมาไม่สนใจความ อีกคนหนึ่งอะพูดแบบไม่สนใจความรู้สึก เพื่อนมึงเลยนะเว้ย MG มาหน่อยมาด่วนอ่ะ พี่ก็รีบมาเลยแต่พี่รู้ละโอ้โหเฮียถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ยพี่หัวร้อนเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะ กูแบบไอ้เฮียเนี่ยมันต้องโดนส้นตีนกูอ่ะ เออแล้วก็พี่ก็ไม่ชอบแล้วใครมาทำคนในครอบครัวกูอ่ะ คนในแก๊งกูอะไรเงี้ย พี่ก็ด่ามันด่ามันซุนอ่ะ ด่าว่าเฮ้ยทำไมมึงแบบ มึงพูดแบบว่ามึงพูดแบบไม่ไม่คิดวะ แล้วไอ้โจเว้ย คือมาแก้มาแก้ต่างอะแทนที่จะให้เขาพูดเองเว้ยความจริงแม่งก็พูดได้ไอ้เหี้ย พี่ก็บอกว่าเฮ้ยมึงมึงหุบปากดิ ไอ้โจมึงจะฟังกูไหม เออเพราะว่าไอ้เหี้ยโจมัน ความจริงให้ถ้าคือเขาอยากจะอันนี้จริงนะเว้ยไอ้เหี้ยเขาพูดเองได้เว้ยเอาจริง ไม่ต้องให้ลูกมาพูดหรอก คนอยู่นั้นเยอะด้วยเฮียเมื่อวานอ่ะ ไม่ไม่สนใจความรู้สึกของทอยเลยไอ้เหี้ย นี่ตัวเองเป็นคนผิดไอ้เหี้ย พี่โจก็มาสำนึกได้ทีหลังอีกเออ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันก็นั่นแหละเดิน เดินออกไปอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะ เพื่อนกูก็ซึมอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย คือเพื่อนผมที่ผมรู้จักมันมัน มันมันไม่ใช่แบบนี้แบบไทยมัน มันยิ้มแย้มไหม มันมันคือ ชายคนหนึ่งอะที่แบบกูคุยกับใครก็ได้ กูคุยกับมนุษย์ก็ได้กูเจอใครกูก็คุยอ่ะ กูสนุกแบบกูอ่ะกูจะ กูจะทำกูจะคุยกับผู้หญิงคนเนี้ยทำไมอ่ะมีอะไรเปล่า กูสนุกทอยอ่ะคุณทอยเป็นคนที่สนุกเว้ย แต่หลังจากวันที่ทอยบอกผมว่า เฮ้ย เนี่ยผมคุยกับผู้หญิงคนนึง ผมเลยรู้สึกว่ามันมันโอเคสำหรับผม แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครจนจนจนมาวัน วันที่เรียกเรียกแก๊งของไอ้ผู้หญิงคนนี้มาแหละ เราว่าให้เอ้ยคุณทอยแทงมันดิ ทอยฆ่ามันดิทอยก็ลังเลไป ขนาดมีดยังยัง ยังไม่อันนี้เลย ยังไม่ควักออกมาเลยอะจนโดนมันแทงอ่ะ ผมก็อ๋อไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะใช่ละกูว่าน่าจะคนนี้ เดี๋ยวมันมันรู้ก็ได้เป็นทอยคนใดไม่ต้องบอกผมก็ได้เป็นความจริงอ่ะ ผมรู้แล้วตั้งแต่วันนั้นเลยเออเพื่อนกูเปลี่ยนไปจริงว่ะน่าจะใช่อะคนเนี้ยผมก็เลยแบบเออ ลองทดสอบอะไรหลายๆอย่างดู ว่ามันจะเข้ากับเพื่อนกูได้จริงเปล่าจะรักเพื่อนกูจริงไหม หรือว่าแค่แบบ มาทำให้เพื่อนกูแบบเศร้าเสียใจ อืมอะไรคิดดี้ก็ สภาพก็เป็นอย่างเงี้ยตอนเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานละ
แต่
เพราะเขาให้เหตุผลว่าเขาหวังดีเขาอยากให้รู้ เพราะว่า อยากให้พี่รับเขาให้ได้
มันก็ไม่ใช่กับทุกเรื่องหรือเปล่าวะ
แต่ประเด็นคือเขา แบบเหมือนที่พี่บอกอะที่เขาบอกว่าทำได้สุดกว่าเนี้ยมัน นั่นแหละคนฟังมัน ไม่โอเค คือมันไม่น่ามาโอ้อวดหรืออะไรเลย
เคยเคยทำสุดกว่านี้
นั่นแหละพี่ มันไม่ใช่น่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะมาบอกหรือว่าแบบ โอ้อวดอะไรเลยอะ
โอ้ย ดอยก็รู้อยู่แล้วนี่เฮียว่าดอยก็ผ่านมาเยอะแล้วนี่ ดอยก็รู้อยู่ว่ากฎมันคืออะไร กฎของคนไม่มีสิทธิ์อ่ะ ใครรู้สึกก่อนอ่ะ เจ็บก่อนเสมอทอย
นะแต่ว่า ในเวลาแบบเนี้ย ทำไมเขาถึง ได้หนีไป ไม่ทักไม่อะไรมาเลย คุณ MG คิดว่าไงอะ
ไม่รู้ว่ะ ผมไม่เคย เจออย่างนี้ดิผมไม่ได้เจอกับตัวเอง แต่ถ้าเกิดเป็นผมอะนะ
ไม่ทัก
อ่าถ้าเกิดผมอยาก จะ ถ้าเกิดเรารักใครสักคนหนึ่งนะเว้ยมัน ถ้าเกิดผมถ้าเกิดเหมือนกับทอยก็เหมือนกันถ้าเกิดใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองผิดอะ ก็ต้องสุดท้ายก็ถ้าเกิดรักกันจริงสุดท้ายมันต้องทักอยู่เลยเว้ย ต้องทักมาหาอยู่แล้วมันต้อง มันต้องเอ้ยต้องส่งเอ้ยไอ้เหี้ยคนนั้นคนที่เราคุยจะเป็นยังไงว่าตอนเนี้ย ขนาดเขาเศร้าขนาดนี้เขา อีกคนหนึ่งก็ต้องเศร้าเหมือนกัน ก็ควรคิดแบบนั้นเว้ย เพราะว่าคุณทอยไม่ถึงจะผิดจะถูกยังไงก็ตามอะ สุดท้ายคุณทอยก็เป็นคนที่ง้ออยู่ดี
เหมือนพี่พยายามยัดแบบยัดพี่เข้าไปในชีวิตเขาอะ
อืมเหมือนทอยพยายามอ่ะ เหมือนพยายามเป็นคนที่ใช่ไอ้เหี้ยแต่ทอยอย่าลืมไป คนที่ใช่เขาไม่ต้องพยายามแล้วทอยผมบอกไว้ก่อน <laughs>
หรือการที่เขาไม่ทักไม่อะไรพี่นี่มันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า
หรือมันอาจเป็นที่ผม ไล่เขาเองมาเมื่อวาน
ไม่เกี่ยวหรอก
แต่ว่าถ้าคนมันอยากให้เข้าใจจริงๆ อันนี้ก็ไม่อยากจะคิด เห็นแก่ตัวหรอก แต่ว่า ถ้า อยากให้มันเข้าใจกันจริงๆ ผมว่าก็ต้องพยายาม เข้าหาเขาบ้าง เข้ามาบอกบ้างอะไรเงี้ย